อ่ะมาครับพบกับการ fight กัน VS กันระหว่าง 4060 รุ่นพี่เนาะ กับ 5060 รุ่นน้องที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ 2 วัน 3 วันที่แล้ว แล้วก็ มาวัดกันครับผม ดูซิว่า จะ frame rate ต่างกันไหมอย่างไรเนาะ VRAM 8 กิกเหมือนกัน เทคโนโลยีคนละปีนะครับผม คลิปที่จะเปิดนี่คือเกม Disorder นะครับผมที่ผมใช้ test อยู่ ผมจะเปิดคลิป ที่ใช้ 4060 นะครับ ในการทดสอบเครื่องเดียวกัน มาดูกันว่าเกมนี้ได้เฟรมเท่าไหร่ ไปครับ ปึ๊บ ตั้งอะไรไว้นะครับ อันนี้กำลังโมสเรื่องสเปคอยู่ เดี๋ยวเปิดคลิปนี้ให้ดูเสร็จแล้ว เฟรมเท่าไหร่มาจำกันแล้วก็จะมาเล่นจริงกับการเปลี่ยนการ์ดจอเป็น 5060 ครับผม มาครับกำลังโม้อยู่ข้ามไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาถึงการเซตค่าเกมนี้เซตค่าไม่มีอะไรมาก มาครับ Disorder มีอะไรบ้าง ผมตั้งคลิป ผมตั้งในเกมเลยปะ หรือเซตข้างนอกวะ เอ้ยเซตข้างนอกดิ ใช่ใช่อ่ะ มา เอาใหม่ มาครับ เข้าเซตครับ option โป๊ะ เห็นไหม ไปตั้งเลย Epic นะครับ จัดไปเลย นั่นแหละ Epic High แล้วก็ Ultimate แล้วก็ใช้จอยแบบคีย์บอร์ด ผมจำได้ ภาษาอังกฤษ มีแค่นี้เองที่ปรับได้นะครับ เกมนี้ไม่มีอะไรมากมาย Disorder Disorder แม่สาวซามูไรยุคไฮเทค มาครับ เรามาดูกันว่า 4060 ทำ frame rate ไว้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสเปคที่เราใช้ test ก็คือเครื่องเดิมนะครับ จะเปลี่ยนแค่การ์ดจอในการทดสอบเท่านั้นเอง มาขออนุญาตข้ามตรงนี้ มันจะเป็น cutscene เล็กๆ โอเค อ่ะ เดินมาละ อ่ะ เปิดเลย โหภาพแสงดีมาก เชอะมีหันหลังกลับมาด้วย เฮ้ย ใส่แมสเท่มาก หมูมีเป้าเล็ง โอ้โห สไลด์หลบ สุดยอด ยัง cutscene ไม่จบอ่ะเนี่ย จัดเลยครับ อ๋อ เข้าละ มาครับ Disorder โอ้โห เฟรม 27 26มีอึกอักเลย <laughs> นี่คือพลังของ 4060 ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ โอ้โห 25 19 เฟรมก็มานะครับ 23 อู้ 23 22 ก็มานะครับ โอ้โห เฟรมแย่มาก หนัก นี่ขนาดใน Full HD ยังขนาดนี้ครับเพื่อนๆ แสดงว่าเป็นเกมที่กินสเปค ผมว่ากินเวอร์ไปปะจริง มันกินหนักไป แต่มันก็สวยนะ แต่สวยไม่สุด ประมาณว่าภาพยังแบบกึ่งๆอยู่ แต่ผมว่ามันก็กินดุไป เราเห็นแล้วนะครับว่า frame rate 20 ต้นๆเองอ่ะ โอ้โห เหนื่อยเลยเนี่ย อ่ะฉากต่อไปเป็นไง เข้ายัง cutscene ข้ามก่อน ปึ๊บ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 เดิน เดินปุ๊บ มา ตรงนี้ ตอนเดิน slow slow มี30 31เดี๋ยวเรามันปล่อยเข้าไปเดินก่อนปึ๊บ มันมัวลีลานิดนึง อ่ะ โอเค อ่ะ เล่นละ จัดไป ข้างในจะประมาณ30ต้นๆนะครับจำไว้ ข้างนอกเมื่อกี้20ต้นๆอันนี้31 30 33ให้เห็น frame rate เขานะ อ่ะ เราได้เฟรมละ อันนี้เป็น cutscene อ่ะ ปิดเกมทิ้ง เอ้ย ปิด YouTube ทิ้ง เรามาเข้าเกมจริงครับ และแน่นอนครับ สเปคที่ผมใช้ ผมจะให้เห็นบนจอก่อนนะครับผม เปิดปุ๊บ นี่ i5 14600KF ครับผม 8 core บวก เอ้ย 6 core บวก 8 core 20 thread นะครับ เป็นบอร์ด ASRock B760 MPG Lightning DDR5 นะครับ bus 3 bus 5,600 เมกะเฮิรตซ์นะครับ Patriot นะครับ Viper นะ 5,600 เมกะเฮิรตซ์เนาะ การ์ดจอครับ Colorful RTX 5060 นะครับ ตัวสวยๆ สีขาว อ่ะ Disorder มาเข้าเกมกันครับผม ใช้คีย์บอร์ดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เกมนี้มาแปลกแหวกแนว ไป เอาตั้ง high แล้วนะครับ high แล้วนะครับ Ultimate แล้วนะครับ จอยเป็นคีย์บอร์ด โอเค ทุกอย่างพร้อม เชิญ Disorder ป้า เซฟเดิม เดี๋ยวเนี้ย หาไม่เจอ ปึ๊บ โอเคครับผม มารู้เลย มารู้เลย มาดูเลย มารู้เลย อ่ะ ดึงนิดนึง RTX 5060 8 กิกครับ อุณหภูมิ การทำงานของการ์ด clock วิ่งเท่าไหร่ กินไฟเท่าไหร่ ตามนี้ครับผม frame rate ตรงนี้คอยดู ตอนนี้อย่าไปเชื่อมันนะ มันเป็น cutscene รอตอนเข้าเล่นเกมครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน จำได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ฉากนี้จะประมาณ 20 ต้นๆนะครับ ข้างนอกเนี่ย ข้างในจะ 30 ต้นๆ อ่ะ มาดูกัน ไหวไม่ไหวอย่างไร มาดูกันครับ เป็นเกมหนึ่งที่ภาพดูดีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สวยมากมาย แต่ผมว่ามันกินสเปคเยอะเกินไปเปล่า <laughs> เกมเนี้ย เอาเรื่องนะ มารอครับ รอ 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 ฆ่าไม่ได้ครับ cutscene ผมบอกเลยเกมนี้ ต้องปล่อย มาแล้ว เคส682มีปัญหา นู่นนี่นั่น ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ไอ้ยะ มาดูไปด้วยกันผมลุ้นเลยนะเนี่ย ผมลุ้นว่าจะแย่กว่าหรือจะดีกว่านะครับเพราะว่าเกมดูมแย่กว่าได้ยังไงก็ไม่รู้ขนาดเปิด X4 ยังสู้ไม่ได้เลยฮะน่าเกลียดมากครับ <laughs> ถ้าเอาเกมดูมไปวัดเนี่ยขายไม่ออกเลยครับ ซีรีส์ 5,000 อะ5060อะ กินสเปคเวอร์จริงๆ เกมดูมอะโคตรกินเวอร์ มาครับมาครับเอาละ โอ้โหเห็น frame rate แล้วท้อเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยยังไงวะ38 37ต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายจากตัวละครเดี๋ยวรู้เลย แสงเงาตัดจัดเต็มด้วยเกมเนี้ย ชุดเขานี่ ray tracing มาเต็มนะครับ โอ้โหสวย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 เลยนะครับ สวยงามเลยครับ ray tracing ครับ แสงเงาฝุ่นควันมาหมดนะครับ เขาเป็นซามูไรท่องมิติเหรอ ผม ออกมาเริ่มฉากนี้เลยเหรอ อุ้ยเปิดเอเวอเรสต์ดีกว่าว่ะ40เลย ฉากนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าจำได้ไหมครับเมื่อกี้เรา test ไว้ฉากนี้33 34ไม่เกิน35ที่ผมเห็น ปรับเหมือนกันมาใช้ฉากนี้ก็ได้ไม่เป็นไร โย
ไม่ได้
เอาครับ ว่าไงวะ โอเค อันนี้มีความหวังเหมือนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าฉากเปิดเดินเมื่อกี้ frame rate เยอะกว่านะครับ เธอผู้ท่องมิติแม่สาวซามูไร ไป เปิดเลยปุ๊บ แม่สาวใส่แมสดำ มาครับเตรียมตัวดู frame rate กันได้เลยว่าประมาณไหนโอ้โหตรงนี้ก็สวยดีโอ้โห ไม่ต้องสอนหรอกฉันรู้ฉันเห็นแล้วคลิก dash slide
ไปเหลือแต่เพื่อนเราคนเดียว
จะเต็มโอเค เปิดมาครับ41 10โอ้โหชนะ10เฟรมครับเพื่อนๆ เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า มี43เฟรม เห็นชัดเจนเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ disorder เหรอdisorder frame rate มากกว่า 4060 อยู่ประมาณ10เฟรมครับผมเห็นชัดเจนเลยนะ เพื่อนๆก็ตัดสินใจกันเอง นะครับสำหรับการทดสอบนี้ผมก็ทดสอบกันแบบสั้นๆฉากเดียวก็ได้ เพราะว่าฉากแรกมันข้ามไปแล้วมัน save ไปแล้วไง ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมและกันสำหรับเกมนี้ นะครับเพื่อนๆจะได้เฟรมมากกว่า 4060 10 เฟรมโดยประมาณ พิจารณากันแล้วกันนะครับผมไปแล้วครับเจอกันเกมหน้า